สวัสดีค่ะ มาพบกับพัดเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้พัดจะพามารีวิวรถกระบะนะคะ แคปนะคะ สีดำคันนี้เลยค่ะ เป็น Isuzu D-Max Hi-lander นะคะ Space Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า L นะคะ ทะเบียนนะคะ สามทพเท่าใบไม้ หกสามสามห้า ค่ะ ค่ะ จะเป็นในส่วนของ ยกสูงนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ ดูจากในส่วนของล้อนะคะ ก็รู้เลยนะคะว่ายกสูงหรือว่าสัญลักษณ์ Highlander นะคะ ก็คือยกสูงนั่นเองค่ะ เป็นสีดำนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์คันนี้ใช้น้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร โดยประมาณค่ะ ราคาค่าตัวเจ้าคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพัดพาไปดูในส่วนของรอบคันนะคะ ว่าคันนี้นะคะ สวยงามแค่ไหนนะคะ เดิมๆหรือเปล่านะคะ มีรอยขีดข่วนอะไรหรือไม่นะคะ มาดูกันเลย ค่ะ มาเริ่มด้วยในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีโลโก้ Isuzu นะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ ค่ะ แล้วก็มาพร้อมในส่วนของตัวไฟของเขานะคะ ค่ะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ตัดหมอกนะคะ ตัดกรอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็สีดำแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย เหลี่ยมสันตัวรถยังคงชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็ก่อนส่งมอบรถของเราก็จะขัดเคลือบสีให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะได้รถนะคะ เปื้อนขี้นกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ทางเราเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบงานให้กับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อของเขานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แม็ก สิบหก นิ้วนั่นเองค่ะ ค่ะ จะเป็นปียาง สองพันสิบเก้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ค่ะ ล้อของเขาก็จะขนาด สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ เป็นยี่ห้อบิสโตนนะคะ ค่ะ ก็ใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับดอกยางของเขานะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ เหลี่ยมสันตัวรถก็ยังคงชัดเจนนะคะ มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะคะ กระจกของเขานะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้นะคะ ทั้งในส่วนของตัวแคปแล้วก็ประตูด้านหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ ตัวรถของเขานะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มีรอยแก้มบุ๋มใดๆเลยนะคะ ค่ะ กันชนของเขานะคะ ก็เป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ โครเมียมนะคะ ดี ดี ไอ นะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ โคมไฟของเขานะคะ ก็ไม่มีรอยแตกใดๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ มีในส่วนของรอยการใช้งานนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบใช้งานนะคะ หนักจนเกินไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกด้านท้ายก็มาพร้อมกับไล่ฟ้าให้ พร้อมเบรกดวงที่สามนั่นเองค่ะ ค่ะ มาต่อด้วยในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ด้านหน้ากันนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ กระจกนะคะก็จะปรับออโต้ให้นะคะ ค่ะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนเบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดาเนาะ ค่ะ มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งสองใบเลยนะคะ เป็นในส่วนของคู่ด้านหน้านะคะ คู่หน้านะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเจ้าคันนี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะ ค่ะ แล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะคะ สามารถเล่น ซี ดี เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ ค่ะ เล่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถเล่นในส่วนของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปรับยังคงเป็นอนาล็อกนะคะ ค่ะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ ช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็เลือกกดโหมดนะคะ ค่ะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์แมนนวลนั่นเอง หก สปีดนะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของเกียร์กระปุกนะคะ หรือว่าตามหาอยู่ก็คันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ค่ะ จะมีในส่วนของที่เก็บเอกสารให้นะคะ ค่ะ หรือว่าที่เก็บสัมภาระให้นะคะ มีสองช่องนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ด้านในนะคะ ตัวรถเป็นสีดำด้านนอกดำดุดันมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็คันนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์นะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดนะคะ ก็ไม่ได้แกะในส่วนของซีลหุ้มออกเลยนะคะ ยังคงใหม่อยู่เลยนะคะ ค่ะ ช่องนี้ก็สามารถเก็บแว่นสายตาแว่นกันแดดได้นะคะ มีไฟนะคะ ปรับส่องสว่างด้านหน้าผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ในส่วนของบนหลังคาไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนใดๆนอกจากรอยเจิมของเจ้าของเดิมเนาะ ค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดไม่ซีเรียสนะคะ ก็คันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้ยังคงใหม่กริบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ ค่ะ เป็นปี สองพันสิบเก้า สีดำนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์กระปุกนั่นเอง เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไมล์น้อยมากๆเลย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร โดยประมาณในราคา ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ติดต่อพัดเพชรยนต์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก สาม เข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ พัดยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ ติดต่อมาปรึกษาพัดได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอฝากนะคะ คุณลูกค้ากดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ว่าพัดจะพาไปรีวิวรถคันไหนให้กับคุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะคะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ